สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มาเจอเกมตัวของถังซานนะครับวันนี้เราก็ได้มาอยู่กันที่ตัวของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการเล่นตัวของกิจกรรมของพ่อหลวงนั่นเองนะครับซึ่งตัวของกิจกรรมเนี่ยนะครับก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงของไอเทมไปนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าดีมากนะครับอ่ะก็ซึ่งตัวของกิจกรรมเนี่ยนะครับคือใกล้จะหมดเวลาละนะครับซึ่งผมก็ทำ quest นู่นนี่นั่นนะครับอ่ะรับตัวของไอเทมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวของการซื้อด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็มีตั๋วอยู่ประมาณ 70 นั่นเองนะครับก็น่าจะถึงตัวของชั้นที่ 4 ได้นะครับหรือไม่ก็ชั้นที่ 3 นี่แหละนะครับผมซึ่งตัวของไอเทมเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าดีเลยนะครับก็อย่างแรกเนี่ยคือตัวของไอเทมเนี่ยก็เพิ่มตัวของอัปเกรดเข้ามานะครับเป็นตัวละครนะครับระดับสีแดงนะครับซึ่งก็มีถึงโจรถังซานร่างเทพสมุทรเลยนะครับผมแต่ว่าก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับว่าตัวของอาวุธลับเนี่ยนะครับไม่มีสีแดงนั่นเองนะครับแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงไปนะซึ่งตัวของอาวุธลับสีแดงเนี่ยนะครับคือมันอยู่ในนี้นะครับผม <laughs> เขาได้ทำการอัปเกรดเข้ามานั่นเองนะครับนี่เลยนะครับซึ่งก็จะอยู่ในชั้นที่3เนาะนะครับซึ่งตัวของอาวุธลับสีแดงเนี่ยนะครับเราสามารถเลือกได้ในนี้นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าดีมากนะครับผมต้องการเป็นอย่างมากเลยนะครับในณตอนนี้เนี่ยผมก็อัพขึ้นมาเป็น3ดาวแล้วนะครับแล้วก็ถ้าได้จากตรงนี้อีกเนี่ยก็ขึ้น4ดาวได้เลยนะครับผมก็เลยจะมาทำการเล่นนั่นเองนะครับปกติเนี่ยผมจะเลือกเป็นอันนี้นะเพราะว่าเราจะบวกพลังมาที่ค่อนข้างจะเยอะเนาะนะครับแต่ว่าตัวของอาวุธลับเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปทำการอัปเกรดให้ดูแล้วกันเนาะนะครับอ่ะซึ่งตัวของกิจกรรมเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะทราบกันดีเนาะว่า ตัวของกิจกรรมเนี่ยเล่นกันยังไงนะครับแล้วก็ของเนี่ยก็อ่ะนี่เลยนะครับถ้าเราเล่นตัวของตามที่เขากำหนดเนี่ยเราก็จะได้ของแถมด้วยนะครับก็ดูแล้วกันนะครับว่าเรามีงบมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับอ่ะมานะครับก็เดี๋ยวทำการเริ่มเลยเนาะมันก็จะเป็นการเล่นแบบว่าไต่ตัวของชั้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราดวงดีเนี่ยเราอาจจะได้เป็นสีเขียวนะครับซึ่งตัวของสีเขียวเนี่ยก็จะข้ามชั้นให้เราไปเลยนั่นเองนะครับแล้วก็เราจะได้ของรางวัลมาทั้งหมดเลยนะประมาณนี้นะครับแต่ว่าแรกๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ออกหรอกนะครับซึ่งมันออกยากมากนะครับไม่ค่อย จะออกสักเท่าไหร่นะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยจะได้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันล็อกหรือเปล่านะครับชั้นแรกๆนะแต่ว่าหลังจากที่เราขึ้นตัวของชั้น2ชั้น3ชั้น3ขึ้นไปเนี่ยนะครับมีโอกาสออกง่ายละนะประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวขอเลือกของแป๊บหนึ่งนะครับชั้นที่2เนี่ยผมจะเลือกเป็นอันนี้นะครับเพราะว่าตัวของตัวไอเทมตัวนี้เนี่ยเราจะเพิ่มพลังมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะนะครับตามคลิปเลยนะครับที่ผมเคยลงให้กับเพื่อนๆดูนะครับเพิ่มทีนี้คือเป็นล้านอะนะดีมากนะครับก็นี่เลยเอ้ยออกอยู่นะครับนี่นะครับคืออย่างเมื่อกี้เนี่ยนะครับคือมันยังเหลืออยู่ประมาณ2อันถูกไหมนะครับเหลือตัวของอันนี้1อันแล้วก็เป็นกล่องถูกไหมนะครับซึ่งเรากดทีเดียวเนี่ยออกเลยนะครับได้เป็นสีเขียวนะครับก็แสดงว่าชั้น2เนี่ยมีโอกาสออกอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันอาจจะยากนะ ซึ่งผมก็เพิ่งเคยได้ครั้งแรกจริงๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปออกชั้นที่3นั่นเองนะครับ นี่ก็มาถึงชั้นที่ 3 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเลือกของก่อนนะครับ ซึ่งผมก็จะทำการเลือกตัวของเศษอาวุธลับนะ เพราะว่าผมต้องการอัพตัวนี้ด้วยนะครับ คือตัวนี้เนี่ยก็แรงอยู่เหมือนกันนะครับ หรือไม่ก็อาจจะอัพเป็นตัวนี้นะครับ ปลดล็อก 3 ดาวนะครับ ก็จะบวกตัวของ option ที่มันรุนแรงนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะอัพอันไหนก่อนนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเลือกตัวของเศษมาเนาะ โอเค แล้วก็ชั้นที่ 3 เนี่ยนะครับเอาเป็นตัวของอาวุธลับนะครับ สีแดงนะ ของดีนะครับผม ถือว่าอัพมาไวมากนะครับ ก็โดยปกติแล้วเนี่ยคือมันจะอัพมาช้าเนาะนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยตัวเกมเนี่ยเขาอัพมาค่อนข้างที่จะไวนะครับของชั้น 3 ก็เราได้ตัวของเศษสีแดงด้วยนะครับ ได้มาประมาณ 2 เศษเนาะ แล้วก็เป็นตัวของเศษอาวุธลับอีกนะครับ ดีนะ ก็มาครับ ก็เดี๋ยวเราทำการสุ่มเลยนะครับเอ้ยมันพอหรือเปล่าวะ น่าจะพอนะ อ่ะ ไป อุ้ย นี่ไงนะครับ เราดวงดีเห็นไหมนะครับ เรากดปุ๊บเนี่ย คือเราได้เป็นสีเขียวปุ๊บ มันก็จะข้ามขั้นให้เลย ถือว่าดวงดีนะ ไป ฮึบ ขอเลยได้ไหมฮึบ ไม่ออกด้วย โอเคนะครับ แบบนี้คือดวงดีนะครับ ก็ถือว่าประหยัดนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ ก็ถึงชั้นที่ 3 พอดี รับมานะครับอาวุธลับสีแดงของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นชั้นที่ 4 นะครับ ซึ่งชั้นที่ 4 เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำสายฟรีนะครับ เพราะว่าตั๋วมันอาจจะไม่พอนั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครที่แบบว่าดองข้ามเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะเล่นได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเคยทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นตัวของกิจกรรมนี้ไปแล้วเนาะเล่นยังไงให้คุ้มนะครับสำหรับสายฟรีนั่นเองนะครับก็ยังเลือกตัวของอาวุธลับทิ้งเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับ แล้วก็รับของนะครับนี่ตัวที่เหลือเนี่ยผมจะเก็บเอาไว้เล่นรอบหน้านะครับโอเครับมาปุ๊บ รับมาให้หมด แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวของแต้มสักหน่อยนะครับแต้มเรามีอยู่ประมาณ 4,200 นะครับก็จริงๆแล้วนะครับคือตัวของแต้มเนี่ยตัวนี้นะครับเราสามารถดองได้นะทุกคนนะครับซึ่งถ้าตัวของกิจกรรมตัวนี้เนี่ยมันจบไปแล้วนะครับหรือว่ามันหมดไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วคือเราไม่ได้ใช้แต้มเนี่ยเราสามารถเก็บแต้มเอาไว้ใช้รอบหน้าได้นะครับถามว่าทำได้ยังไงนะครับก็นี่เลยนะครับคือถ้าตัวของไอเทมนะครับที่เป็นของกิจกรรมเนี่ยมันอยู่ในกระเป๋าเราเนี่ยนะครับแสดงว่าเราสามารถเก็บเอาไว้รอบหน้าได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวของบางกิจกรรมเนี่ยนะครับถ้าไม่มีตัวของไอเทมนะครับที่อยู่ในกระเป๋านะหรือว่าต่อให้มีเนี่ยนะครับคือมันจะเป็นตัวของรูปนาฬิกานั่นเองนะครับเป็นนาฬิกาทรายนะครับว่าตัวของไอเทมเนี้ยนะครับต้องรีบเล่นนะครับภายในเวลาเท่านี้นะครับไม่สามารถที่จะเก็บเอาไว้ในรอบหน้าได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวของไอเทม กิจกรรมที่เก็บเอาไว้ในกระเป๋าเนี่ยนะครับแบบเนี้ยนะครับหรือว่าของไอเทมเห็นปะอย่างเงี้ยนะครับแสดงว่าเราสามารถเก็บเอาไปเล่นในรอบถัดไปได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับเผื่อใครที่แบบว่าไม่อยากจะแลกของในนะตอนนี้คือแลกแล้วเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับก็เก็บเอาไว้รอบหน้าได้นะครับเพราะว่าในรอบหน้าเนี่ยนะครับเราก็ อาจจะได้ของที่มันดีกว่านี้นะครับอย่างตัวของรอบนี้เนี่ยนะครับของเนี่ยก็เป็นเศษตัวละครสีแดงถูกไหมนะครับแต่ว่าตัวของอาวุธลับเนี่ยยังไม่มีนะครับอาวุธลับเนี่ยเราต้องไปเล่นเองนะครับเพราะว่าตัวของอาวุธลับสีแดงเนี่ยเพิ่งจะอัปเดตมาในครั้งที่แล้วนั่นเองนะครับก็เพิ่งมาชิ้นแรกของเกมด้วยแหละนะครับก็เข้าใจได้นะครับว่าทำไมถึงไม่อัพมาสักทีนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะครับยังอัปเดตเข้ามาในตัวของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเราก็ยังสามารถที่จะหาได้จากตรงนี้ถูกไหมนะครับถ้าใครที่ดองมานะครับส่วนใครที่ไม่ดองก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับรอบหน้าเนี่ยเขาก็ยังมีให้เหมือนเดิมแน่ๆนะครับเผลอๆอาจจะดีกว่าเดิมด้วยนะครับถามว่าแต้มอันเนี้ยนะครับซื้อไหนคุ้มนะครับก็มีตัวของกระดูกอันนี้นะครับถ้าเราอยากจะดันพลังนะครับแต่ว่าในส่วนตัวผมเองนะครับก็อาจจะเก็บเอาไว้รอบหน้าหรือเปล่านะครับผมคิดว่าตัวของรอบหน้าเนี่ยเราน่าจะได้ตัวของอาวุธลับสีแดงแน่ๆนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับตัวของอาวุธลับตัวใหม่เนี่ยน่าจะเข้ามาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะเก็บแต้มเอาไว้นะครับหรือไม่ก็อาจจะแลกตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวของไอเทมตัวนี้เนี่ยผมขาดเยอะมากนะครับก็จะเป็นตัวของแต้มที่เอาไว้ใช้อัปเกรดตัวของระบบคู่มือวิญญาณนะครับก็ขาดอยู่เยอะนะครับก็เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ารีบใช้ไหมนะครับแต่ว่าเราเนี่ยขาดแต้มอีกนิดเดียวเองนะครับประมาณ 1,500 เราก็จะแลกเป็นตัวของไอเทมเป็นชิ้นได้เลยนะครับก็อาจจะ พิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะเอาไปแค่นี้เนาะนะครับตรงนี้ส่วนตัวของตั๋วเนี่ยถามว่าทำไมไม่ซื้อนะครับเพราะว่าตัวละครผมเองเนี่ยคือมันตันเกือบทั้งหมดแล้วนะครับก็ถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยถ้าเล่นมานานเนี่ยอาจจะเข้าใจดีนะครับว่าตัวของตัวสุ่มเนี่ยนะครับอันเนี้ยมันอาจจะไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ซื้อได้นะครับแต้มมันก็ใช้แค่ประมาณ 1,800 เองนะครับเพราะว่ามันใช้แต้มน้อยนะครับในการซื้อนะครับอันนี้แต่ว่าถ้าเป็นแรกๆเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหลังๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้เลิกซื้อนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็สุ่มแต่เกลือนะครับแล้วก็ตัวละครระดับสีทองเนี่ยนะครับคือเราค่อยๆอัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆได้นะครับเนี่ยเห็นปะสุดท้ายเนี่ยเราก็สามารถอัปเกรดได้เรื่อยๆอยู่ดีนะครับในมุมมองผมนะเพราะว่าตัวละครสีม่วงสีฟ้าเนี่ยดาวมันตันหมดแล้วนะครับเวลาสุ่มมันก็ส่วนใหญ่จะได้เป็นตัวละครสีม่วงกับสีฟ้าอยู่แล้วเนาะนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าเราจะแลกตัวของตัวสุ่มไหมนะครับถ้าเป็นผมในนะตอนนี้ก็ขอข้ามไปก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้เรามา เลือกตัวของอาวุธสีแดงกันสักหน่อยนะครับนี่นะครับก็เลือกมาทั้งหมดเลย จัดมา แล้วก็เป็นตัวของอาวุธลับนะครับก็ผมอาจจะเลือกตัวของอาวุธลับตัวนี้มาก่อนนะครับเพราะว่าผมใช้อยู่นะครับมันดีมากเป็นการโจมตีแบบกลุ่มแล้วก็เพิ่มตัวของเกราะให้ด้วยนะครับก็ combo กับตัวของถังซานพอดีนะเลือกมาก่อนนะครับ59เศษ แล้วก็อันนี้เราน่าจะ เลือกได้ไหมโอ้เลือกไม่ได้นะต้องอันนี้หรือเปล่าโอ้โหอันนี้ก็ไม่ได้ด้วยนะเราขาดอยู่เศษเดียวโอ้โหขาดอยู่เศษเดียวทุกคนโอ้โห ผมอยากจะลองนะครับก็ตอนแรกคิดว่าอาจจะแลกได้นะครับคือจบแล้ว <laughs> นี่คือจบแล้วเราขาดอยู่เศษเดียวนะก็เดี๋ยวค่อยไปหาตามกิจกรรมอื่นแล้วกันนะครับโอ้โหคิดว่าน่าจะแลกได้นะผมลืมดูนะครับไม่เป็นไรก็มานะครับทำการอัปเกรดก่อนแล้วกันนะครับขึ้น4ดาวจัดไปโบ๊ะเข้าไปนะครับพลังเพิ่มมาเท่าไหร่เอ่ย 630,000 โอ้โห เพิ่มมาอย่างเยอะนะครับแถมได้ skill ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือถ้าเราอัปเกรดขึ้น5ดาวได้ใช่ไหมอาวุธลับสีแดงเนี่ยเราสามารถยัดช่องได้เพิ่มมันเองนะโอ้โหแม่ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับผมสามารถอัพขึ้น5ดาวได้แน่นอนนะครับก็จะเพิ่มพลังของเราเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากแน่นอนนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับแอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะที่ไม่สามารถอัปเกรดตัวของอาวุธลับตัวนี้ได้นะครับขาดอยู่แค่เศษเดียวเองนะครับ เป็นตัวของฟีนิกซ์เนาะนะครับเสียดายนะครับไม่เป็นไรอ่ะเลือกตัวของเศษที่เป็น เศษตัวละครสีแดงนะ เลือกถังซานมานะครับก็ใกล้จะอัพขึ้นเป็น1ดาวแดงละนะครับไม่เป็นไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนสวัสดีครับ